สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ เจอกันอีกเหมือนเดิมพี่น้องครับวันที่ 25 พฤศจิกายนพี่น้อง วันนี้จะมา ใส่ปุ๋ยให้ชวนชมพี่น้องครับ จะให้ปุ๋ย8 24 24พี่น้อง เอาไปเร่งต้นนะครับ เร่งใบ เร่งใบเร่งต้นพี่น้องครับบำรุงลำต้นมันนะครับ จะเอาไปใช้กับ ชวนชมที่เอาไว้ทำต่อพี่น้อง ซึ่งเป็นปุ๋ย8 24 24นะครับ จะใช้ ฟอกกี้ เอาไปฉีดเอาพี่น้องครับฉีดใส่โคนต้นชวนชมเลยนะครับ ปุ๋ยก็เหลือแค่นี้พี่น้อง ผมก็จะใช้วิธีละลายปุ๋ยก่อนพี่น้องครับ ละลายปุ๋ยเอา ก็จะเอาเทใส่น้ำเลยพี่น้องครับ วิธีนี้ก็ดีพี่น้อง <coughs> เราไม่ต้องไปรดน้ำ ให้ปุ๋ยละลายในกระถางนะครับเรามาละลายไว้แบบนี้เลยพี่น้องครับ นี่ แล้วเราก็ใช้ไม้คนพี่น้องครับนี่ ถ้าไม้เราเยอะนะครับถ้าอยากใช้วิธีนี้พี่น้องครับ เราก็ผสมให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับ ปุ๋ยสักครึ่งกิโลพี่น้องครับ เราก็ใช้น้ำแค่นี้แหละประมาณ10 ลิตรได้มั้งพี่น้องครับ แล้วเราก็ไปเทใส่ฟอกกี้พี่น้องครับเราก็เดินฉีดเลยครับ ปุ๋ยมันก็จะซึมลงไปได้เร็วกว่า ที่เราเอาปุ๋ยเม็ดไปโรยในโคนชวนชมพี่น้องครับ วิธีนี้ก็ดีพี่น้องครับเราแค่เดินฉีดพ่นใส่รากใส่โคนชวนชม หลังจากที่ เราฉีดเสร็จพี่น้องครับเราก็เอาน้ำไปรดนะครับเอาน้ำไปรด ปุ๋ยมันก็จะซึมลงไปพี่น้อง เราต้องรดน้ำด้วยพี่น้องครับเผื่อบางทีเราฉีดไปมันปุ๋ยอ่ะมันไปโดนลำต้นนะครับ โดนลำต้นโดนใบ เดี๋ยวมันจะ <coughs> เสียหายนะครับพี่น้องครับ ก็ใช้วิธีนี้พี่น้องนะครับ ก็จะดีกว่าที่เราเอาไป <coughs> โรยเป็นเม็ดเลยพี่น้องครับแบบนั้นกว่ามันจะละลายได้พี่น้องนะครับ เราเอาน้ำไปฉีด บางทีดินเราอะ เราใส่ดิน จน ล้นกระถางพี่น้องครับ เราเอาปุ๋ยไปใส่แบบนั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวปุ๋ยมันร่วงออกเวลาเรารดน้ำพี่น้อง เราก็มาใช้วิธีนี้ดีกว่าพี่น้องครับนี่ แล้วก็ ฉีดใส่ไปเลยนะครับ เทใส่ฟอกกี้แล้วฉีดเลยพี่น้องครับ เราจะใส่เยอะแค่ไหนนะครับก็แล้วแต่เรา แต่ชวนชมนี่เร่งปุ๋ยมากไม่ดีนะพี่น้อง เมื่อมันเค็มเกินไปนะรากมันจะเน่าเอาพี่น้องครับ ยิ่งเป็น ปุ๋ยเคมีแบบนี้นะครับมันเค็มพี่น้อง แป๊บเดียวพี่น้องครับปุ๋ยก็ละลายแล้วพี่น้องนะครับทีนี้เราก็เอามาเทใส่ฟอกกี้ เอาไปฉีดชวนชมเราพี่น้อง ไม่ต้องไปฉีดใส่ใบนะครับเราจะฉีดใส่แค่โคนมันนะครับ ฉีดรอบๆเลยพี่น้องครับ ถึงลิตรหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกพี่น้องครับเรื่องฟอกกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่พี่น้องเพื่อเอาไปฉีดชวนชมนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ ก็สำหรับ การละลายปุ๋ยแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้ามีชวนชมเยอะๆมันสะดวกดีพี่น้องนะครับ เราก็เดินฉีดเข้าไป และอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เมื่อเราละลายปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับถ้าเรามีน้ำยาเร่งราก เราสามารถเติมน้ำยาเร่งรากลงไปได้นะครับ ถ้าน้ำเยอะ น้ำ20 ลิตรประมาณนี้พี่น้องครับเราก็ใส่ไปสัก1ฝานะครับน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วเราก็เอามาฉีดใส่ชวนชมนะครับ ฉีดใส่พร้อมๆกันกับปุ๋ยที่เราละลายไปเมื่อกี้ ปุ๋ย8 24 24นะครับ การฉีดพี่น้องครับนี่ ฉีดแบบนี้เลยพี่น้องนี่ นะครับ ฉีดให้มันรอบต้นชวนชมเลยพี่น้อง ถ้าเราฉีดใส่ใบเนี่ย เราต้องล้างด้วยพี่น้องครับเอาน้ำมาฉีดล้างอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ถ้าโดนโคนนะครับถ้าโดนต้นชวนชมพี่น้อง ฉีดเข้าไปเลยครับ ยังไงเราก็ต้องเอาน้ำมาฉีดอีกรอบหนึ่งพี่น้องครับเอาน้ำมารด เพื่อให้ปุ๋ยมันไหลลงข้างล่างซึมลงไปได้นะครับ ถ้าเราไม่มี ฟอกกี้ แต่เรามีฝักบัวนะครับ พี่น้องก็ผสมน้ำไปเลยผสมน้ำเอาไปเทใส่ฝักบัวนะครับเอาน้ำเยอะๆหน่อยปุ๋ยเยอะๆหน่อยพี่น้องครับ เผื่อมันหกหมดนะครับ ใส่ฝักบัวเดินรดเอาก็ได้พี่น้องราดลงไปเลย แล้วเราค่อยเอาน้ำมาล้างอีกรอบหนึ่งพี่น้อง หลังจากที่ฉีดเสร็จผมก็จะเอาน้ำมาล้างเหมือนเดิมแหละพี่น้องครับ ก็เหมือนกันพี่น้องนะครับ เหมือนกับเราใส่ปุ๋ย เป็นเม็ดๆนะครับเราก็ต้องเอาน้ำมาฉีดเพื่อให้ปุ๋ยมันละลายพี่น้องครับ มันจะได้ซึมลงไปหารากนะครับ วิธีนี้ก็เหมือนกันพี่น้องครับนี่เมื่อฉีดเสร็จแล้วก็น้ำมารดต้นชวนชมเรา เพื่อให้ปุ๋ยมันซึมลงไปข้างล่างนะครับ พวกนี้ก็เป็นไม้ ทำรากตะขาบเอาไว้พี่น้อง <coughs> ช่วงนี้ใส่แต่เสื้อกันหนาวพี่น้องครับ อากาศก็ไม่หนาวหรอกนะครับแต่คนมันหนาวพี่น้อง ยังไม่หายป่วยเลยพี่น้องครับ ดูท่าทางฝนน่าจะตกแล้วพี่น้องในกรุงเทพนะครับ อากาศเหมือนจะฝนตก ตกช่วงลอยกระทงหรือเปล่า เนี่ย ฉีดไปเลยพี่น้องครับง่ายดีพี่น้องนะครับ มันง่ายดี ยิ่งเราใส่ฝักบัวเดินรถเลยยิ่งง่ายพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัด ครึ่งต้นนะครับ ให้แตกใหม่ เพื่อให้ลำต้นมันอ้วน ไม่งั้นไม้มันก็ สูงอย่างเดียว ตัวนี้ก็ตัดเสร็จปลูกเลยพี่น้องครับนี่ไม่มีการรอ ตัดปุ๊บเสียบลงไปเลยนะครับ ก็เป็น ชวนชมมาไว้ทับต่อพี่น้องนะครับ ง่ายๆดีพี่น้องครับสำหรับ ปุ๋ย8 24 24นะครับ เราต้องการ เอามาบำรุงลำต้นบำรุงใบบำรุง รากนะครับเราก็ เพื่อไม่ให้ปุ๋ยมันระเหยไปตามอากาศนะครับ บางทีเราอาจจะรดน้ำปุ๋ยยังไม่ละลายเลยนะครับ ก็ใช้วิธีนี้พี่น้องครับ เอาไปละลายน้ำก่อนแล้วค่อยเอามาฉีดเอาใส่ฝักบัวราดนะครับ แบบนี้ก็ดีพี่น้องนะครับผม ลองทำดูพี่น้องครับ ได้ผลเหมือนกันนะครับผมนะ ไปแล้วพี่น้องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับนะ ก็ยังไม่หายป่วยดีหรอกพี่น้องทั้งตาทั้งหลาน ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ